everyone today I'm going to teach you about a p a t of speed สบายดีตอนเศ้าทุกคนมันนี้ค่อยจะมาสอน8พักส่วนของคําเวามีตัวอย่างไหนมาบ้างนํากันโอเค let's go start number one now ไปว่าคํานาม what is now คํานามแม่นยัง คำตอบคือว่าคำตอบ now is a person, animals, things, p l a c e and ideas. คำนามแมนคนสัตว์สิ่งของสถานที่และความรู้สึก examples ตัวอย่าง person คนเนาะมี students, teacher, doctor boy girl police and คนนีนมีนักเรียนอาจารย์ด็อกเตอร์ผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ตำรวจเอ่อต่อต่อต่อไปเนาะมันมอันนี้เป็นน่าวอันนี้เป็นน่าวเกี่ยวกับคนมันอนี่ animals เกี่ยวกับสัตว์มันอันนี้ animals เป็นสัตว์มี dog chicken cats birds เอลเฟนไทเกอร์ดดดมี ما, ม้ามีไก่มีแมวมีนกมีสร้างมีเสื้อแล้วก็ต่อตไปเน้อง Things. สิ่งน่ะสิ่งของสิ่งของนในหัว่าประเภทียังคอคอมพิวเตอร์โฟนแชร์บุ๊กอันนี้เป็นรถคอมพิวเตอร์โทรศัพท์ ตั้งแล้วก็ปึ้มแล้วก็ตั้งๆ่าง,งอีกยังมีหลาย place เกี่ยวกับสถานที่เนาะมี market hospital hotel house อันนี้เกี่ยวกับสถานที่มีหลายหลายอย่างที่เขาจะว่ามันม idea, นี่ไอเดียแปลว่าความู้ซึกมี happiness แบบมีความสุข liberty b e b f beef b r e f e r y อันนี้เป็นความรู้สึกม,มีล้าล่ายนาะเขาจะใส่มันใน number two pronoun เปลววาคำแทนนาม what is pronoun คำแทนนามเป็น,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 มมนยังง pronoun is a w o r d that take the place of noun คำทันัคำแทนนามเป็นคำที่ใส่แทนคำนาม example ตัวอย่าง pronoun มี Me, her him his she her it they many few all nobody everyone ดะดะดะมันยังมีหลายเนาะมีลาวอันมีผู้หญิงลาวผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายอันนี้เป็นคองเนาะว่า him นี่เป็นลาวผู้ชายเอ่อลาวผู้ชาย his นี่เป็นคองลาว she อันนี้มันลาวในลาวผู้หญิงเฮอนี่มันก็คงลาวผู้หญิงอันนี้เป็นตัวต,ต่อไปเนคอชิอเบอนะง่ายๆัมอร์ทรีเว verb คำกิริลยา what is verb คำกิริลยาเมนยัง verb is a words that that expresses either an action or stage of being example อาเบีงคำกริยาเป็นคำที่แสดงถึงที่แสดงการกระทําหรือสถานาการณ์ของของการเป็นตัวยอย่าง example action อันนี้เป็นการกระทำนย่างการกระทํานี่ run แปลว่า l a n fly บิน swim ไปว่า,วาลอยน้ำ kick ไปว่าเตะ fall ว่า jump อันนิเมนฟอลนี่เป็นตกหรือเปล่าจัมนี่เป็นการกระโดดเนาะแปลี่ยนสำหรับอนิเมนแอคชั่นนี่เป็นการกระทำมัน is states of being state of being มาสถานการณ์โครงการเป็นไปไม่มีมันมีมันแดงมี it's am or versatile แล้วแต่มันยังมีหลายหลายอย่างเนาะน u m b e r four adverb คำกริยาพิเศษ what is adverb adverb is words or p r a c e s that modify a verb and adjective or another verb adverb คำกิริยาพิเศษแม่นคำแม่นคำหรือวลีที่เปลี่ยนคำกิริยาหรือคำคุณนามหรือคำกิริยาพิเศษอื่น example ตัวอย่าง how how นี่ว่าแนวใดเนาะมาทํานี่นมีหยัง beautiful strange strangely ร s i l y quickly ยังมีต่อต่อไปอันนี้เป็น Adverb มันนี่ตัวอ,อย่าง he runs quickly เราผู้ชายเรอย่างไว้อันนี้เป็น e r v เว้เเนว่นเขาใส่ก็ว้นได้มีเดนมี yesterday now แล้วก็ยังมีหลายอย่างตัวอ,อย่าง i ate yesterday ค่อยกินเมื่อวานอันนี้เป็น ใส่กับเว้นไงใส่บอกเกี่ยวกับสถานการณ์เกี่ยวกับเวลามันนี่แว่เกี่ยวกับอยู่ใส่เดอแล้วก็เฮียร์เ away มันนี่ number five adjective คำคุณนาม what is adjective adjective is a words or p h r a s e s or p h r a s e that describe a noun or pronoun คำคุณนามเป็นคำเป็นวลีที่อธิบายทงคำคุณนามและคำแทนนามตัวอย่าง example มีอย่างไรมี lazy intelligent มี water and slow ต่อไป he is intelligent ลาวผู้ชายเป็นคนฉลาดอันนี้เนาะ adjective มี intelligent มันนี่ is นี่เป็นิริบทีเป็นตัวประธานมันนี่จะมาขยายว่าลาวผู้ชายลาวผู้ชายเป็นคนสลัดนี่มาขยายบอน,นี้มันจะง่ายง่ายง่ายคำคุณนามมาขยายคำคุณนามมีคมีคำแทนนามนี่ Number six conjunction คำเชื่อมอันนี้มันใส่คาเชื่อมเนาะคำเชื่อมไป What is a c o n j u n c t is o n i คำถามมันจะคือกันเนาะ What is c o n j u n c t i o n c o n u n t is a word that's join words or group of the words อันนี้อาจารย์ลงเนาะ What is c o n j u n c t i o n ละไม่ถามอย่างนี้นะ c o n j u n c t is คำเสียมเป็นคำที่อยู่ห่วมเปนอยู่ห่วงคำหรือกลุ่มของคำว้า example and for but also yet example ตัวอย่างเนาะ I studied English for four years อันนี้มันตัวอย่างให้เราจะใส่ไอะไร so and you and me go together อันนี้ก็ได้ preposition คำบุพบท what is preposition preposition is is words that's that, s, that s show Rel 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 relationship between a n o u n or pronouns and others in a sentence คำบุพบทแม็นคำที่แสดงแสดงการพัวพันระหว่างคำนามหรือคำแทนนามและคำในประโยคตัวอย่าง example s p e c e อัน in be below above under on outside within มันจะช้าเกี่ยวกับเวลามี during while after at ดดด example a pen on the table ม mm ีตัวอย่างข้อที่สอง I took a bath after I ate rice คอยอาบน้ำหลังจากที่คอยกินข้าว a ัน the เด last one interjection interjection คำอุทาน what is interjection interjection is word used to convey emotion thought some kind of exclamation exclamation คำอุทานเป็นคำที่ใช้การถ่ายทอดอารมณ์ผ่านความตกใจ ตัวอย่าง example oh ours แ่นั้ wow wow อันนี้เป็นความตากใจ wow o oh. แบบน่าตื่นเต้นเนาะคลิปนี้กับหมดเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการสอนคลิปต่อไป Thank you very much for you r for you watching my video please please like share and subscribe for teach next time for updates uh, new knowledge thank you